สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ มายามกับดักหนูครับ ได้ยินเสียงหนูไหมครับ
ถ้าเธอหนูทำด้วยอะไรก็ก็ร้องเลี้ยงหนู
เดี๋ยวเราจะพาไป ยามกับดัก เอ้ยครึ่งวงกลมนะครับ กับดักลาวนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ โอ้ตัวนี้ ทำไงดี เดี๋ยวค่อยมาจัดการครับ ผมใส่ไว้ ไม่ค่อยเยอะครับ
เขาก็คุยเดี๋ยวของหายอ่ะ
ใส่ประมาณยี่สิบอันนะครับ ซื้อมาสามสิบแต่ว่าใส่ประมาณยี่สิบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ กล้องไม่ชัดเลย นี่ครับหนู ไซส์กำลัง เข้า เข้ากระรอกนะครับไม่ค่อยใหญ่ครับ เดี๋ยวเราไปยามข้างโน้นก่อนครับ ไป วันนี้พา พรานตัวน้อยมาด้วยครับ พรานตัวน้อยสวัสดีเฮ้
นะคะ
นี่ครับ เอ้ยเอ้ยสะโพก
โอ้วะ เขาจะขอติ
พรานตัวน้อย เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ หลังแรกก็ โดดเลยนะครับ เมื่อคืนผมก็มายามไปรอบหนึ่งนะครับได้สิบเจ็ดตัวนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเช้านี้จะได้อีกไหมนะครับ
พ่อ เออเออ เรื่องของ ก็ค่ะ แต่ แต่
อ๋อถือก่อนอยู่นี่เหรอลูก เดี๋ยวพ่อไปเก็บ
พ่อเยี่ยว พ่อ พ่อ เยี่ยว
อ๋อ ฉี่เลย ไม่โดนครับ หลังนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บแล้วนะครับ เฮ้ย หลุดยากจัง อ๋อเก็บ เดี๋ยวมาเก็บนะลูก เนี่ย เก็บข้าวโพดด้วย เอา หลังนี้เมื่อคืนมาก็ไม่ก็ไม่โดนนะครับ
พ่อเขาจะหาหอยเขาไม่หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอา ลูกไปอยู่นู่นเหรอ
พ่อทุกคน พ่อ พ่อ
ไปอยู่ที่นู่นเหรอ เดี๋ยวพ่อวนมา โอ้ ใส่กันติดๆนะครับใส่ตรงนี้หนึ่งหลังแล้วตรงนี้หนึ่งหลังครับ รู้สึกว่าหลังนี้โดนแล้วครับ หลังนี้โอ้แน่นอนแล้วแน่นอนแล้วสองแต้มแล้ว สองแต้มนะครับ นี่ นี่ครับ หลังนี้เมื่อคืนก็ โดนไปสองตัวแล้วครับ โอ้นี่อีกหลังหนึ่งครับ เมื่อคืนก็โดนไป สามเหมือนกันตรงนี้ โอ้ยอะไรมากินวะ ใส่ออกหมดเลยหลังนี้
พ่อ
น่าจะเป็นอะไรเนี่ย ใช่หนูป่ะ ใช่หนูกินหนูป่ะ โอ้ยเสียดายเว้ย
พ่อถึงจะแฮ
ฮะ ฮะ ไอ
พ่อ พ่อ
ฮะ อืม
พ่ออย่าลุกท้อง
ไม่ใช่东西错โอ้ย แค่คืนเดียวอะไรไม่รู้มากินครับ ครับ นี่ครับ อีกหลังอยู่ติดๆกันครับไม่ถึงสองสามวาครับ ที่ตรงนี้ผมจะปลูกมันครับ โอ้นี่ก็โดนกินว่ะลูก อะไรมากินวะ ตัวนี้ใหญ่เหรอแต่ว่าโดน กิน หนูกินหนูหรือเปล่า มีหรือเปล่าหนูกินหนู ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับดู ตัวนี้ใหญ่นะครับ นี่ โอ้ย นี่ไซส์ โอ้ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับตัวนี้ตัวใหญ่ใหญ่สุดในที่ผม มาใส่กับดักนี่แล้วโดนนะครับ เนาะไม่เป็นไร เก็บไป สองแต้มแล้ว รวมตัวนั้นก็สามแล้วสามแต้มแล้ว ก็เดินอ้อมมันจะมาอีสวน刀哥มันย้อนจานต่อ มันย้อนจานต่อ ยี่สิบหลังนะครับที่ผมใส่นี่ครับ ตอนนี้ห้าหลังได้สองตัวแล้ว เมื่อกี้อีกตัวนั้น ตัวเล็กครับแล้วก็โดนกินไป เกือบหมดนะครับ เอาไปต่อ อีกหลังอยู่ตรงนี้นะครับดูว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ โอ้ มีอะไรกินเนี่ย หลังนี้เหลือแต่ไส้ครับเพื่อนๆ นี่ เป็นไปได้ไงอะไรกิน ใครรู้คอมเมนต์บอกที ดู ผมดูในคลิป คลิปใน YouTube แล้วก็ใน อะไรในเฟซ เฟซบุ๊กนะครับ ไม่ไม่มีอย่างนี้นะครับ ที่เขาไปใส่กับดักนี่ไม่มีกินอย่างนี้นะครับ แต่ไม่รู้แถวนี้มีมีอะไร กินเนี่ย ดูเหลือแค่นี้ นี่ผมมายามตอนสามทุ่มรอบหนึ่งเลยนะครับ ดู เมื่อคืนนี้ก็ได้สิบหกตัวแล้วโอ้ถ้าไม่มายามตอนเมื่อคืนนี้ก็ เช้านี้คงไม่เหลืออะไร แล้วมั้ง ทิ้งไม่เป็นไร ใครรู้ว่าน่าจะเป็นหนูกินหรือเปล่าบอกบอกทีนะครับ บอกด้วยนะครับไป ใส่ไว้ข้างนี้ที่ จอมปลวกนี่ สี่หลัง แล้วก็นี่เป็นมันนะครับผมเมื่อก่อน สองปีก่อนผมปลูก มันนะครับ ส่วนนี้ แล้วก็ ตรงนี้ไม่เก็บนะเอาจะเก็บไว้ให้กินหรือว่าเอาให้ หมูหรืออะไรกินนะดูรูรูของมัน แสดงว่ายังเหลืออยู่ วันผมมายังไม่ได้ขุดนะดูนี้ ดูตรงนี้ รอยรอยหนู หลังนี้ไม่ติดนะครับ หลังนี้ก็ยังไม่โดนฮะ ครับผม ดู การทำงาน โอ้โคตรแรง ข้าวโพดกระเด็นเลย ไม่หมานแล้วสงสัยคง เหลือน้อยละ โอ้ ดูท่อนมันหักเลย นี่ อันนี้ เมื่อวานผมมาใส่นี่ตัวนี้เสียครับ แล้วก็เอากลับไป บ้านไปซ่อมแล้วก็เอามาใส่ทีหลังตอนสามทุ่มแต่ก็ไม่ติดครับหลังนี้ สงสัยไม่หมาน นี่ครับ นี่ ไม่ติดแล้วสงสัยหมดแล้ว สงสัยเหลือไม่กี่ตัวแล้วหนู เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาใส่ใหม่นะ ดูหลังนี้ติดหรือเปล่า หลังนี้ได้หนึ่งตัวนะครับ หลังนี้เมื่อคืนก็ได้ สามตัวแล้วครับ นี่ไง นี่หนึ่งตัว นี่ นี่ครับ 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 ไม่ต้องลีลา ไม่ต้องคุยอะไรมาก ดึงออกปุ๊บปั๊บเลย ไม่ต้องลีลา นี่ กี่อันละ ตรงนี้ เฮ้ย ใส่เยอะเกิน หาไม่ค่อยเจอละ เดี๋ยวเราจะนับว่ากี่อันนะ ไม่งั้นลืมนะครับ ตรงไหนอีกเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ผมใส่ไว้ยี่สิบนะครับ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดอยู่นะ ฮะ ครับผม เออ สิบเอ็ดอยู่ เรามันไปไหนนี่ เห็น เก้าก่อนนะ เดี๋ยว สิบเอ็ด เอ็ดแล้วเนาะ ผมจำไม่ค่อยดีครับ โอ้ my god ติดเป็นแถว ตัวเล็กมาก แต่ไซส์เล็กก็เอาหมดนะครับ พอดี จะไถที่แล้ว ก็ทยอย ทยอยเอ่อ ดัก ดู หนึ่ง หนึ่งอืมเห็นไหม ติดเกือบทุกหลัง หลังนี้เมื่อคืนติดสามหรือว่าสี่ตัวแล้วนะครับ หลังนี้นะครับ ผมไม่ค่อยแน่ใจจำไม่ค่อยได้ สมองเมื่อกี้ เริ่มเลือนเลือนแล้ว ดู เมื่อกี้สิบเอ็ดนะสิบสองสิบสามสิบสี่ ฮะดู อะไร เออเออ นี่ก็โดนครับนี่ นี่ครับ นี่ก็โดน ใช้ครึ่งวงกลมนี่ ถ้าโดนก็ส่วนมากตายอย่างเดียวนะครับ แต่วันนั้นผมใส่ก็ ที่ไม่ตายก็มีนะครับ ดู นี่ก็ติด อุ้ยหมดเต็มเลย โอ้ ถ้าเมื่อคืนผมไม่มานี่ มีมาย้ำอีกมารอบ นี้คง ไม่ค่อยดีกินแล้ว แล้วแล้ว นี่ หมานครับ เยอะครับ ช่วงที่เกี่ยวข้าวยังไม่ค่อยมีนะครับหนู มีตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ โตไวมากครับ นี่นี่ก็โดน เดี๋ยวเราไปนับกันดูอะไรกี่ตัวครับ และที่ ที่ลืมนี่ มีกี่อันที่ลืมนะครับ หรือว่าครบหรือเปล่านะครับ ดูหมดกิน ดู เฮ้ย นี่ครับ นี่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปนับกันนะครับ ใส่ใกล้ๆกัน ไม่ไกลนะครับ ดูตรงนี้ใส่สามอันติดหมด ได้หมด แต่หนูหนูไม่ใหญ่ครับ เฮ้ยไม่ครบเลยอย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอาแล้วเป็นไหนอะ หกอัน หก อ๋อ อยู่ที่ลูกบาวอีก ลูกช่องเดี๋ยวก็ไปเจ๊จ้อง เดี๋ยวก็มั่วไปเจ๊จ้องเจ๊จ้ว เมื่อกี้ก่อน就银行啊，我搞了几就银行呢？
ตัวนี้จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามานับกันดูว่ากี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวนะครับ นี่ สิบเอ็ดตัวนะครับ มาถ่ายรูปมาทดสอบ นี่ครับ
อืม
นี่ครับ เอาหญ้าออกสิ
ดูดูยินถังวะ
โอเค สิบเอ็ดตัวนะครับทุกคน นี่สิบเอ็ดตัวครับ หมานหมานหมาน
ใส่แม่
เอาถือกล้องก่อน
ขึ้นไป
ถือ ถือ ถือนี่เออ ใส่กระเป๋า โอเค เดี๋ยวถ้าไงรอบหน้ามาใหม่นะครับ ทุกคน รอบหน้าถ้ามีเวลาค่อยมานะครับ
ตี ตี อ๋ออ๋อ
โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ทุกคน นี่ครับหนูของเรา ดูกี่ตัวก็ตะกี้ เอ็ดก็ มันก็ เมื่อคืนได้สิบหกตัวครับ บ๊ายบายหน่อย